เอาละครับผมก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
เอาเ
วันนี้ครับดูเกม Minecraft นะผม
วันนี้นะครับอยู่เกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของ
Minecraft เหลี่ยมนะผมวันนี้อยู่กับ Color Run ไอ้เหี้ยมึงอธิบายก่อนเนี่ยวันนี้อยู่กับ Color Run นะผม
ไม่ต้อง intro แล้ว no intro
ในในในปากัวครับผม
ระดับนี้เขาเรียก no intro แล้ว
ปากัวปา กัว
Color Run ก็คือการที่เราต้องไปเหยียบไอ้ตรงสีนะแต่นี่แม่งยากกว่าเดิมคือเราต้องกระโดด
เออ ใช่ครับผมโอ้โห
รอบนี้ไม่ต้องกระโดด
โอ้โห
โอ้แต่
คือตกเลยอ่ะคือแบบคือโอ้คือถ้าเล่นแบบคือแบบมึง
พี่
พิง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 
มึงมึง มึงพลาดแล้วคือมึงตกเลยอ่ะคือแบบมันสุ่มพลาดคือตกเลย
พิงไปไหนวะ
ไม่ไม่พี่โบ๊ทผมก็
ฮะนั่นแหละมันตกเลยคือแบบมันนับสามสองหนึ่งบล็อกขายคือไงก็ตกเว้ยเชี่ยยากกว่าเดิมเฮ้ย
อี
ยากอ่ะเขาก่อนแค่แบบแค่วิ่งแบบยืนเฉยๆ
เฮ้ย มันมันมี มันมีแบบติมันมีอาจารย์
ก็จะ
นี่มันเกมวัดดวงนี่หว่า
เออ
วัดดวง
เกมเกมเชี่ยอะไรเนี่ย
เออเดี๋ยวพลอยไม่เอาไม่เอา
อะไร
ไม่เอาเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกัน
อ้า เย้ ไปไม่ถึง ไปไม่ถึงอ่ะ
โอ้แต่แล้ว
เชี่ย เอาลวกเอาลวกคู่เลยไม่มีใครชนะเอา
อ้าว
เออ
พอชนะอ๋ออยากออกมันสุ่มมันสุ่มไปมันสุ่มไป
แบ็ค
อ้าวแล้วกูจะไปทางไหนล่ะเฮ้ย
เอาพี่เฟิร์ส
ข้างหลังพี่อะ
พี่เฟิร์สเอาเอา back back พี่เฟิร์สเร็วๆพี่เฟิร์สเร็วเออพี่เฟิร์สเออ
อ๋อ เออเออ
เอออ่ะอ่ะ
คือ
อ่ะ
เออ
คือมันอยู่ข้างหลังพี่เฟิร์สไม่เห็นอะพออยู่ตรงนู้นพอนิ่งมาเนี่ยคิดดูดิ
โง่หรือว่าดวงมันเหี้ยเอง
พวกเราไม่พวกเราไม่ดวงมันเหี้ย
โอ้สีไหนวะเนี่ย
พวกพวกมึงอะดวงเหี้ยแต่กลัวโง่ ลวกเอง อ้าวอันนี้อะ แย่เป็นผู้หญิงในกลุ่มรู้ว่าพวกเราได้มีผู้หญิงในกลุ่มแค่คนเดียวนะครับผมนะฮะแม่งเสือกชนะด้วย
ไอ้เหี้ยมาได้ไงก็ไม่รู้
เราคือชายฉกรรจ์เว้ย
ความสามารถความสามารถ
ไอ้พวกแพ้นะไอ้พวกแพ้ตัวเมียนะ
ไม่ไม่ แพ้เหี้ยอะไรล่ะผมโดนบัฟตก
<laughs> พวกเราคือตัวผู้อะไรเงี้ยเป็นหมาอะไรแหม
มาเป็นหมาเลยกูกูยืนตรงนี้ละอ่ะ
ตรงไหนวะ
มันได้ตีได้นะ
พี่เฟิร์สนั่นสีนั่นสีเนี่ยนะพี่นั่นสีดำนะพี่เฟิร์ส
มันมันจะแกล้งผู้หญิงอะมอน
เฟิร์สอันนั้นสีดำพี่เฟิร์สอันนั้นสีดำพี่ออกมาพี่เฟิร์ส
ตา ไม่เอาไม่เอาอย่ากูชั่ว กูเชื่อโจรไม่ได้เว้ย พวกมึงมันเป็นโจร
พี่ก็เป็นโจรไอ้เหี้ย อ้าว
นี่นี่
ไอ้เหี้ย
ว่าไงม่อนอ้าวเชี่ยละเชี่ย
ดวงก็สวย
เฟิร์ส
ล่วงเฉยเลย
เฟิร์ส bye bye
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเร็ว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  ไอ้เหี้ย
อยู่เฉยๆก็ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะแล้วผมวันนี้อยู่กับไม
เอ้ ย
อยู่เฉยๆมันก็ต้องตายอ่ะ
ครับ ไม่ได้อยู่เฉยเลยเว้ยที่เฟิร์สแม่งวิ่งมาที่เฟิร์สแม่งโลกอ่ะล่วงไปเองเฮ้ยมึงดูกูดิกูโดนไปยังไงอะเฮ้ยมึงดูกูกูโดนไปยัง
นี่เสียงอะไร
อ้าวแล้วกูจะโดดยังไงวะเนี่ย
ไงวะ
บอสพี่บอส
อ้า
โอ้ชิบหาย
โชคดีนะ
มันโดดไม่ได้อ่ะมันโดดไม่ได้เออมันโดดไม่
กูโดดไม่ได้อ่ะกูโดดไม่ถึงอ่ะ
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเรามาทำ
ได้
โอ
อะไรพี่เฟิร์ส้พี่เฟิร์สไป
ย
ไม่กูโดดไม่ถึง
ทำอะไรอ่ะ
ก็ผมอยากจะบอกว่าโชคดีนะ
ไอ้เหี้ยแม่งต้องต้องดวงด้วยจริงๆนะเอาตรงเลยมีเกมรอบเดียวอ้าวพลอยล่วงเออคนอื่นเขาตายแบบโบกเวกวายเว้ยพลอยนะเออสิ้นสิ้นใจสิ้นใจสองวิเออพวกเรานี่แบบกว่าจะตายเฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้วมึงจะโวยวายเลย
อย่างเงี้ย ของพลอยนี่เอื้อเต้านะ
เฮ้ยรู้
<laughs> ดูคู่เลยเฮีย
ยัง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 ไม่รู้
เออ
อ๋อยังยังยัง
ยังไม่รู้
อ๋ออยากอยากให้ว่าโดนวาร์ป
ไอ้มอนมอนโดนลำบากไอ้มอนโดนลำบากกันอะ
เฮ้ย
แบ็คอา
คือ จะโดดไม่ทัน
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยไปได้ป่ะเฮ้ยลูกคู่ลูกคู่เอ้ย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 
เฮ้ย
คือจริงๆข้างหลังพี่ก็มีนะ
โอ้ยทำไมตัวประกอบอย่างนี้ต้องมาอยู่คู่ด้วยนะเนี่ย
What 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 the
ไปไงนุ้ยนุ้ยไปไงอ่ะนุ้ยไปไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
บายบาย
อะไรอ่ะบ้าน
ธรรมชาติได้คัดเลือกเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ย
เออ
ธรรมชาติมีกลั่นกรองด้วยสัตว์ใครจะผ่านไม่ผ่าน
ไม่ดีแค่นั้นแหละ
แม่งดวงไม่ดีโคตรแย่
อ้า
เออ
กูกูไม่กูไม่อัดแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อัดแล้ว
เฮ้ยเบิร์ดไอก่อนเบิร์ดไอก่อนไอก่อนไอเพื่อน
กูตายคนแรกตลอดเลย
อัดผมก็ตายอัดผมก่อน
อาจารย์
เริ่มยังไม่ทันเล่นเลยไม่ตาย
ยังไม่ได้เล่นเลยเว้ย อะไรของมันวะเนี่ยเกมมัดดวงวะเนี่ย
ดวงดีอยู่ดวง
อ้าวโบ๊ท
รอบ ว่ารอบเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่สีเหลืองนั่นไงกูว่าละ
อ้าวนั่นแหละชิบหายแล้วกูจะไปยังไงนะเฮ้ย
โอ๊ต ไกลเลยไกลเลย
อ้า
กูชนะ
ไอ้เหี้ย
อยู่เฉยๆก็ชนะได้
นี่เกมคุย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 
น้องบอกว่ากูไม่อยากจะดูเลยคลิปเนี้ยน้องบอกกัน
เหี้ย
อะไรวะ
มันจะ มันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยล่วงอีกแล้ว
มินิเกมเชี่ยเนี่ย
อ้าว
พี่หนูหนูไม่ต้องเล่นแล้วมั้งมัน
ออเรนจ์
พี่โบ๊ทสบายอ่ะพี่โบ๊ท
พี่เฟิร์สล่วง
อะไรของแม่งวะเนี่ย
เออ ไอ้ What the
อุ้ยเกือบไป
พี่โบ๊ทครับใครดวงดีครับ
ครับ
ไอ้หนุ่ย
พี่โบ๊ท
ครับครับครับโอ้
แบบแบบ
โดดไงวะ
สีอะไรสีส้มไม่มี
ส้มอยู่นู่น
อะไรสีส้มอ่ะ
สีส้มไม่ยาวอ่ะ อ่ะอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อึ๊บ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 
เออ
ไอ้หนุ่ยตายไอ้หนุ่ยตาย
ไม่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 
นุ้ย นุ้ย นุ้ย
อะไรพี่อะไร
นุ้ยนุ้ย
อยู่หลังพี่เนี่ย
กูโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตึกตึกตึกคืออะไรวะอ๋อ
ดำ
พี่บอสสบายอีก
ดาบ
โอ้โห
แล้ว
ไอ้โบ๊ทสบายว่ะ
เออ
อะไรอ่ะพี่โบ๊ททำไมเป็นคนอย่างนี้อ้าวพี่โบ๊ท
เอ้ยนี่ยืนอันไหนมันเป็นไอ้นี่เลยเหรอ
อ๋อมันย้อมสีได้
อ้าว ไอ้เหี้ย
ทำไมโง่เงี้ยโบ๊ท
กูยอมกูยอมสีอยู่กูยอมสีอยู่
บัฟมึงผิดแล้วอ่ะ
เขาบอกแล้ว
เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะไม่บอก
ธรรมชาติได้กลั่นกรอง
บัฟหมดเวลาแล้วอ่ะ
ไอ้
อ่า
ไอ้เหี้ยกูตกตาย
เอ้าชนะเลย เอ้า
โอ้ยหนูล่วงอีก
อะไรพี่
นุ้ย
แล้ว
นุ้ยนุ้ยมึงโดดมาไงนุ้ยมึงจะโดดมายังไงพี่ถามแค่นี้
อะไรพี่ อะไรพี่อะไรอะไรอะไร
โอ้ยนุ้ยนุ้ยนุ้ยข้างหลังนุ้ยนุ้ยข้างหลัง
สีน้ำเงินไม่มี
อะไรพี่อะไรพี่
อ้าวเปิด
อะไร อะไร
อ้าว
<laughs>
พี่เกม
อะไรพี่ อะไรพี่อะไร
อะไรวะ
มันลื่นมันลื่น แต่ลื่น
ผมจำได้เป็นบล็อกเคไม่ใช่บล็อกน้ำแข็งนะพี่
มันสีฟ้าไงเหมือนกัน
อ๋อ
ตระกูลเดียวกัน
โอ้ยล่วงอีกแล้ว
โอ้ยไม่ล่วงแล้วไม่ล่วงแล้ว
เออ
มันเล่นมาแล้วมัน
นั่นแหละสีดำพี่เฟิร์สนั่นแหละพี่เฟิร์สสีดำพี่เฟิร์สนั่นแหละสีดำ
พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทสีดำ
นั่นแหละพี่เฟิร์ส
อ้าวชิบหาย
มาสีดำ
What the hell อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วพี่ล่วงไปได้ไง
โอ้ยปวดหัวปวดหัวเลยโอ้โอ้ยจี๊ดจี๊ดโอ้จี๊ดขึ้นหมอง
โอ้ย บอสเอ้ยบอส
นั่นนั่นสีแดงเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ไอ้บอล ไอ้สัสเอ้ยพลอยไม่บอกกูคิดว่าสีกูคิดว่าสีแดงไอ้บอลทั้งคู่เลย
นั่นแหละเรียบร้อย
พลอยพลอยดูพี่พี่จะโดดไปยังไง กูจะโดด กูจะโดดยังไง
สีอะไรวะเนี่ย
พี่บอสพี่บอสรู้จัก
ฮะ
อ๋อสีน้ำเงิน
คำว่าความเชื่อป่ะพี่
อ้า
ความเชื่อ
ปึ๊บ
ก่อน
แหมสบายแล้วว่ะ
ถามจริงเหอะมัน
ไฮ
สนุกไหมครับ
กูปวดหัวเนี่ย
สนุกไหมครับ
ปวดหัวเนี่ย มอนมอนเมื่อกี้มอนเมื่อกี้ใครตายอ่ะลงไปลงไปข้างล่างเลยมันเป็นแมปเว้ยเฮ้ยเราเล่นแบบนี้เล่นแบบธรรมดาธรรมดามอนครั้งนี้เราจะได้แบบเล่นแบบธรรมดา
เอ้ยผมขอนี่ผมขอนี่ผมขอนี่
แต่แต่แต่แบบต่อยต่อยกันได้แต่แบบต่อยกันได้อ่ะ
เขาจะ
โอ้ย
เฮ้ย
มันก็มันก็ค่อยหาย มันก็ค่อยหาย
อ๋อ
อ๋อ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 
เฮ้ยนี่ไม่ได้สีม่วงนี่ไม่ได้สีม่วงเอ้ยจุ๊บ
เฮ้ยบอยอยู่ด้วย
ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่บัสพี่บัสพี่บัส
โอ้ย
ไอ้บอยเนี่ย โชคดีนะมอน
ลาก่อน
เรียบร้อย
แม่งบอกแม่งบอกพิงค์แต่เป็นสีชมพูเฉยเลยฉัน
เออ
ก็ชมพูก็พิงค์ไงพี่
มันก็สีชมพูวะพี่
เอาเลย
อืม
เขาค่อยๆหายแล้วพี่นะดีเคอะ
อืม
วันนี้พี่เบิร์ด
อืม
สวัสดีค่ะ
พี่บอสพี่บอส
ตึ้ม
แน่กูได้ย้อมสีแล้วกูได้ย้อมสีแล้ว
อืม
เย้
อ๋อ
อันนี้อะไรเอ่ย
อืม
อันนี้อะไรเอ่ย
อืมอืมอืมกูย้อมสีหมดอ่ะ
ปึ๊บ
โอ้
ยอมให้หมดกูยอมให้หมดกูยอมให้หมดอ่ะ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 กูยอมให้หมด
โอ้โหพี่
ทำไมมันง่ายจังอะพี่เฟิร์ส
กูยอมให้หมดกูยอมให้หมดเลยเออกูยอม
พี่เฟิร์
เอา
กูยอม
สมันง่ายเกินไป
เอาเอาพี่พี่
กูยอมให้หมดอ่ะ
อ่า
เฮ้ย บทนี้ได้อยู่บทนี้ได้อยู่
อ้าว
อืม
แมน
สีอะไรสีอะไรสีดำสีดำสีดำ เฮ้ย เขาว่ากันว่าเนี่ย เราต้องตามผู้หญิงเว้ย
ใช่เหรอ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรครับ
ผู้หญิงอ่ะไม่มีวันเป็นตาบอดสีเว้ย
อ๋อใช่เหรอพี่เรื่องจริงเหรอ
ทำไมฮะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์จริงๆ
วิทยาศาสตร์
อ๋
เว้ย
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อ
อันนี้เรื่องจริงเว้ย
โอ้ย
โอ้ยมีสาระอีกแล้วโอ้ไม่ต้องคุยกับเขาแล้ว
เฮ้ย
เราต้องตามผู้หญิงเว้ย
พี่เฟิร์ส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 เก่งคณิตป่ะพี่เฟิร์สเก่งคณิตป่ะ เก่งป่ะพี่
เกลียดทำไมอ่ะ
เก่งคณิตไหมสัตว์ไม่โด่งเกลียด
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
เก่งใช่ไหมพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สบวกเลขให้ผมหน่อยเดี๋ยวพี่
เก่งนิดหน่อยเก่งนิดหน่อย เอาวะ
โอ้
พี่เฟิร์สถ้าแบบมีถุงถุงพี่เฟิร์ส
เอามึงมาตาย
อาจารย์
ถ้ามีถุงแกงอะพี่พี่เฟิร์สถ้ามีถุงแกงอะมีถุงแกง
อ่ะฮะ
อ่ะถุงแกง สองถุงแล้วก็มีถุงแกงอีกสาม
อ๋อให้กูคิดถุงใช่ไหม
อ่ะแล้วก็มุกกูอะมึงเล่นกับกูหน่อยแบบกูเล่นไปแล้วแบบมึงทำไปแบบไม่รู้ได้ไหม กูไม่น่ามาเล่นเลยที่แบบ เนี่ยเนี่ย
ชนะชนะ
เนี่ยมอนมอน
เอ้ยอันนี้เดี๋ยวอันนี้อะไรพี่
มอนเนี่ยเป็นคนตบไม่เก่งพี่เฟิร์สแม่งแย่แย่ไม่ไม่
เอออันนี้ตอนอันนี้ตอนสุดท้ายนะครับ
ไม่กูตัดมุกก่อน
อ่า
ตอนสุดท้ายคลิปนี้นะตอนสุดท้ายคลิปนี้นะ
กูตัดมุกกูรู้ กูจะคิดถุงไง
โอ้ โอ้พี่ถ้าผมไม่บอกพี่พี่ไม่รู้หรอกพี่เฟิร์ส
อะไรวะเลดสีแดงสีแดง
เฮ้ย ไปมึง
สีแดงอยู่ไหนวะ เออ
ไอ้เหี้ยสีแดงสีไหนวะ
โอ้ยโอ้ยพี่
สีแดงนี่สีอะไรวะ สีเดียวกันปะวะ
ไอ้เนี่ยสีแดงไอ้เหี้ยพี่ไอ้สัส
โคตรแย่
โอ้
เหี้ยทั้งหลาย
โอ้ยปวดหัวสีเขียวสีเขียว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรพี่ อะไรพี่
โอ้ย
เอ้ย
อ่ะกูอยู่ดีก็ได้
อะไรพี่อะไรพี่
กูอยู่ดีก็ได้ กูอยู่ดีก็ได้ด้วยกูไม่ไปตีมึงก็ได้กูอยู่ดีก็ได้
มีสงบศึกชั่วคราวอ่ะเฮ้ย มีสงบศึกชั่วคราว
เฮ้ย เฮ้ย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 พี่อะไร อะไรอะไร
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน เงินว่ะ
ว้าว แม่
มีอย่างนี้ว่ะเฮ้ย
กูว่าโหมดเด่นน่าเล่นกับปลากล้วย
ไม่มันคือหมวดทำลายมิตรภาพเว้ย
ไป พี่ตีผู้หญิงได้ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สีชมพูสีชมพูสีชมพู
ไอ้
เฮ้ยเอ้ยจะมา
แล้วมึงตีด้วย
แหละ
แล้วมึงตีผู้หญิงทำไมไอ้นุ้ย
พี่แม่ง
ทำไมนุ้ยเป็นคนอย่างนี้วะนุ้ย
เหี้ยต่อกันเลย
เอาตัวรอดเป็นยอดดีพี่
หล่อยอดดิ
เฮ้ย
มาดินุ้ยนุ้ยมาดิ เอาดิมาดิ
อะไรพี่ไม่มี
เออ
อะไรอ่ะ
อ่า
เฮ้ยพี่ผมกลัวพี่ผมกลัวกลัวพี่ กลัวเฮ้ยเฮ้ยพี่เราเป็นพันธมิตรกันก่อนไหม
แม่งมีจิกเกอร์ด้วยเว้ยเฮ้ย
ตายโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยกูเหยียบ
เสมอ
โอ้
ไม่ทัน
ย รู้สึกไงบ้างครับ
กูว่า เออกูว่าหมด
เอ้ยขอขอเนี้ยเองนึงนะ
เฮ้ย หมดเหรอ
อะไรวะ
หมดแล้ว
วะ
อะไรอะ
คอมเมนติ้งอยู่
หมดแล้ว
คอมเมนติ้ง
หมดทองอ๋อหมดเดิม
อ๋อดี
อ๋อ
เค
นี่
โอ้
อืมตีไม่ได้
ไอพี่ครับ
เฮ้ยตี
โดน
ไอติ
มา
โดนโดน
มพี่ครับไอติมแท่งหนึ่งครับผม
ไอติมครับไอติมไอติม
อืมอืมอืม
ของกูกับข้าวตะกี้แม่งวิ่งผ่านมา
กับข้าวกับข้าวต่อไปก็งอโรงเรียนจากงอโรงเรียน
โคตรเซ็งอ่ะเวลาอัดอัดคลิปอยู่แม่งเป็นอย่างเงี้ย
โลสามห้าครับผมสี่โลร้อย
แม่งเวลาอื่นไม่มามาตอนอัดคลิป
เออแม่งเป็นอย่างเงี้ย
เอ้
สามห้าจ้าสามห้าจ้าโลละสามห้าจ้าสองโลร้อยจ้า
ย
มีวันนี้วันเดียว
ทุเรียนจ้าทุเรียนทุเรียนเน่าจ้ารีบซื้อนะจ้าตอนนี้โลสองร้อยจ้า ทุเรียนเน่าจ้าทุเรียนเน่า
เดี๋ยว
มอน คือกูสาดหนีความซ้ำซ้อนแล้วเนี่ย
เออความเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
อ๋อ อ๋อโหมด สาม ดี
อ๋อโหมดสามดี
เฮ้ย
ต้องอยู่ไหน
เชี่ยละ
เชื่อละ ไหนวะ
เฮ้ย
ไหนวะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
บายบายชนะเว้ย
โอ
โหมันเป็นสาม้ดีเหรอวะ
โอเคก็จบจบกันไหมจบกันไหม
โหมดสาม ดี โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ต้องจบไปด้วยก่อนนะผมขอบคุณคนดูมากเลยนะครับ
ผมอย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe ผมแจกคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมอย่าลืมติดตามพวกเราได้ผมลิงก์อยู่ใต้
ครับผม
description นะผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมเป็นเบาหวานนะครับเชิญครับ
บ๊ายบาย
มึงเป็นคนเดียวเถอะหนุ่ย ประมาณนะ
<laughs> ก็เป็นคลิปผมมาเป็นอย่างนี้ตลอดนะพี่
เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย